เมื่อเขา คนนั้นไม่มาใส่ใจ เธอจึงต้องใช้ฉันเพื่อต่อรอง เมื่อใดที่เธอเดือดร้อน ก็มาตามคำเรียกร้องรู้หรือเปล่า ว่ามันรักเธอเพียงใด นึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มี ไว้ให้เธอทิ้ง ใจดวงนี้มันรักเธอจริงเธอรู้ไหม อยากจะถามเธอสักคำว่าเธอเคยรักมันบ้างไหม ดีแต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้ำ กี่ครั้งที่เธอต้องไปกับเขา กี่ครั้งที่ปวดร้าวต้องคืนกลับมา ก็มีแต่คนอย่างฉัน ที่คอยเฝ้าเช็ดน้ำตารู้หรือเปล่า ว่ามันช้ำใจเพียงใด นึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลยผู้ชายคนนี้ไม่ได้มี ไว้ให้เธอทิ้ง ใจดวงนี้มันรักเธอจริงเธอรู้ไหม อยากจะถามเธอสักคำว่าเธอเคยรักมันบ้างไหมดีแต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้ำ นึกจะมาเธอก็มา ถึงเวลาเธอก็ไป แต่ไม่เคยแค่จิตใจห่วงใยมันเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มี ไว้ให้เธอทิ้ง ใจดวงนี้มันรักเธอจริงเธอรู้ไหม อยากจะถามเธอสักครั้ง ว่าเธอเคยรักมันบ้างไหม ดีแต่คอยรังแกจิตใจให้มันช้า ขอบคุณครับ จริงๆวันนี้นี่ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวผมเองไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายปีทีเดียวนะครับ ก็เนื่องจากว่าสภาวะของร่างกาย บาด เวียกรุ่นเวียระเงียเวียก็ เกิดสภาวะที่ไม่ได้อยากออกจากบ้านมานะครับแต่วันนี้ ประเทศไทยเดือดร้อน พี่ๆน้องๆของเราเดือดร้อน นะครับเรื่องของอุทกภัยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องออกมา เพื่อที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันกับ บรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อาจจะ ร้องได้ไม่เหมือนเดิม อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ด้วยโรค เขาโรคไหมเขาเรียกโรคไหม โรคแพนิค นะครับโรคแพนิคโรค เครียดสะสมและก็จะเข้าสู่สภาวะของ โรคหนักกว่านี้แต่ผมไม่ยอมนะครับผมก็จะ กลับขึ้นมาและก็จะมาร้องเพลงให้ทุกๆท่านได้ฟัง อันนี้เอาเอาเก้าอี้เอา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 กีตาร์ออกก่อนได้ไหม เออ บิ๊กสุรินทร์เป็นดอกไม้นะครับบิ๊กสุรินทร์เป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่ต่อยอดจากพวกเราไม่ว่าจะเป็นไม้พิสิทธิ์พงศ์ไม่ว่าจะเป็นพี่ร็อกคงคย ไม่ว่าจะเป็น พี่โกยวรมันนะครับ น้องๆเหล่านี้ ได้เจริญเติบโตต่อไปในวันข้างหน้า นะครับและก็ เชื่อแน่ว่า น้องๆในจังหวัดสุรินทร์บ้านเรา ก็ยังจะเห็นผลงานของบิ๊กสุรินทร์ ผลงานของน้องๆต่อต่อไปในวันข้างหน้า นะครับ ตัวผมเองนี่เดินลงมาจากภูเขาแล้ว เดินลงมาสู่ระบบ ที่เขาเรียกว่า ระบบที่จะได้รับเงินเดือนหกร้อยบาท นะครับ แต่วันนี้ ได้ออกมา ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีมงานคาราวานมิวสิกทีมงานบิ๊กสุรินทร์ทีมงานน้องๆหลายๆท่านที่ ได้ให้ผมเดินออกมา ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง ประกาศตราเป็นเพลงที่ผมภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และคิดว่า บทเพลงเพลงนี้ อาจจะยังคงอยู่ต่อไป ในหลายสิบปีข้างหน้า ดอกไม้แห่งเมืองสุรินทร์ ดอกไม้แห่งความงดงาม ดอกไม้แห่งความภาคภูมิใจ และก็เป็นดอกไม้แห่งการช่วยเหลือ พี่น้องที่ประสบอุทกภัย วันนี้ พี่น้องภาคเหนือพี่น้องภาคอีสานตอนเหนือ คล้ายๆกับพวกเราในตอนสมัยที่ สุรินทร์ น้ำท่วม แต่เขาหนักกว่าเราเป็นร้อยเท่า ดอกไม้ดอกนี้ จะเป็นกำลังใจให้เขา ได้ต่อสู้ ได้บอกตัวเองว่า กูเป็นคนไทย กูเป็นลูกพระเจ้าอยู่หัว ต่อให้เจอ สภาวะไหนก็ตาม เรายังจะสู้ไปด้วยกัน ประกาศตราครับ ขยอลแปรแค่ปรางกะดาวใด ปองร้อยมาลาย ไว้คล้องคอ ขัดดอกกันเกล้าชวดจามเนียงลอ คงตำใบซอ ละอบองนองลอบ โม ไปชามแดเนียงกระหม่อม จากน้ำในคลอง ทุ่งทองนา จากแดนดินดอกไม้เนียงตวนสตรา ไปอยู่เมืองฟ้า ชงายสรก ชงายสแร แค่เจ็ดมหา สงกรานต์โอแม่ตาหวาน ยังจำได้ไหม เลงอังกุนเลงโตรจุมเนียงสไร สัมเปียกายังตระกองได้เริ่มอัน เร ปากกาชตราวเมฆเดินเวียแบกปากกา แต่ในสูเนียงอา ยังนาตอนเนี่ยสรอก เนี่ยสแรเบชงายกีลบโม ยังนาจอโต มันเคยโม กระหม่อมมา จำมือเปล่า โอเนียงใส่เปื้ออันใหญ่ท่าอย่างนาโต ปรับบองโอจำแต่เนียงมันลับโม อันใหญ่อย่างนาโต เปียเนียง กระหม่อมมา ขยาลแปรแค่ปรางกะดาวไทย เนียงเอ๋ยเนียงสรย ลืมสัญญาเพราะบอกสระวังมันเด้งตื้อมันเด้งประสา ดอนนาเนียงา เธอบกา สตรา ยม ขอบคุณครับประกาศตราว เสียงปรบมืออันนี้ผมจะเอาไปรักษาตัวเอง อย่างที่ผมบอกก็คือ โรคยุคใหม่มันเป็นโรคซึมเศร้ามันเป็นโรคเยอะแยะไปหมดนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งใน ในอาการเหล่านั้นนะครับ ไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าขึ้นเวที ไม่กล้าแม้แต่จะมาเจอทุกๆท่าน มันกลัวไปหมด อันนี้เป็น เป็นโรค อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่วันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ได้เดินทาง หลายหลายลี้หลายหลายกิโล บอกว่าลุงไม้พี่ไม้น้าไม้ ออกมาได้ไหม มาเพื่องานนี้ ผมบอกว่าผม ผมไปไม่ได้ ผมร้องไม่ได้ ผมสู้กับเหตุการณ์ไม่ได้ แต่ก็มีหลายๆท่านได้ให้กำลังใจ และก็มีหลายๆเหตุการณ์ในจังหวัดสุรินทร์บ้านเราและก็มีหลายๆเหตุการณ์ในประเทศของเรา การศึกษา ในประเทศของเรา มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราไม่มีขอบเขตเราไม่มีที่พึ่ง ทุกวันนี้เราพึ่งไสยศาสตร์ซะเยอะ นะครับ พึ่งความจริงนี้น้อยมาก เด็กๆรุ่นหลังบอกว่าหลวงพ่อท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์ คาถาตรงนี้สำคัญ แต่จริงๆเขาหลอกตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ห้ามน้ำนี่น้ำที่มันท่วมอ่ะที่มันท่วมทางภาคเหนือห้ามได้ไหม ห้ามไม่ได้ นั่นคือการศึกษาของเราอ่อนแอ แต่ไสยศาสตร์มันเข้มแข็งไปเรื่อยๆไอ้คนที่ออกทีวีปัจจุบันนี้แม่ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันควรจะออก เอาความเข้มแข็งของประเทศเอาความเป็นจริงของ ชีวิตไปออก ดันไปออกแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ นะ จนรู้สึกว่าตัวเราเองนี่คล้อยตามไป ผมพูดอาจจะเยอะไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้กันแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ เราเป็นคนหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เราเป็นคนหนึ่งของภาคภาคอีสานเราเป็นคนหนึ่งของประเทศไทย พระเจ้าอยู่หัวท่านขับเครื่องบิน ไปงาน ไปช่วยเหลือ รัชกาลที่สิบของเราเนี่ย ไปช่วย ผู้ประสบอุทกภัยแต่ไม่มีข่าวออก ท่านคือผู้ปิดทองหลังพระมากกว่าปิดทองหลังพระรัชกาลที่เก้าอีก เพราะฉะนั้นพวกเรามาที่นี่ในวันนี้ มาร่วมด้วยช่วยกัน เราเป็นเสี้ยวหนึ่งเราเป็นเฟืองเล็กๆที่จะช่วยพี่น้องของเราที่เดือดร้อน ที่ประสบอุทกภัยคนที่ไม่เคยน้ำท่วมบ้านจะไม่รู้ ผมนี่เจอมาแล้ว นะครับผมอยู่บ้านโคกรวด น้ำท่วมบ้านของผม อึก็ไม่ได้อะต้องอึต้องมานั่งตรงบันไดแล้วก็อึลอยไป นะ เยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่ๆน้องๆวันนี้นะครับว่าเรามาร่วมด้วยช่วยกันมาบริจาคมาสมทบทุนร่วมกันก็ ขอให้ มีความสุข นะครับ ในการดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าบุญกุศลที่ท่านได้ทำในวันนี้ จะส่งผลให้ท่านได้เจริญเติบโต งอกงาม และก็เป็นพลังสำคัญของประเทศต่อไปตาม คำขอครับผม ยายเจริญมาเด้ อายุมันเลยวัยไปแล้ว เมื่อเส้นทางรักของเราเริ่มตีบตัน และดูเหมือนยิ่งนับวันยิ่งมีปัญหา ที่พอจะเหลือคือความผูกพัน ที่มันยังยื้อซื้อวันเวลา ไม่รักสองคนต้องเดินแยกทาง แต่ในวันนี้เธอนั่นเองที่เดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องการเสียเวลาอีกต่อไป เธอมาขอให้เราจบกัน และเธอนั้นจะมีคนใหม่ฉีกใหญ่ๆที่เหลือบางๆให้มันขาดลง ตามคำขอได้เลยตามนั้น เมื่อเธอต้องการฉันไม่มีปัญหาแม้ว่าใจเจ็บปวดร้าวแต่ไม่มีทางที่ดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันยินดี ตลอดเวลาก็รู้ดีว่ามีแต่ฉัน ที่ยังคงรั้งและฝืนดึงดันทุกอย่างเอาไว้ แต่มันก็แพ้ความรักผูกพัน ที่เธอทุ่มเทให้เขาคนใหม่ต้องทอดใจให้เธอไปกับเขา สลุ พรุ่งนี้วันวันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอีกทีที่จทบนะครับ ท่านไหนมี เครื่องอุปโภคบริโภคก็ แวะไปบริจาคที่นั่นได้นะครับ ทีมใหญ่เราอยู่ตรงนั้นนะครับ ตามคำขอ ได้เลยตามนั้น เมื่อเธอ ต้องการฉันไม่มีปัญหา แม้ว่าใจเจ็บปวดร้าวแต่ไม่มีทางที่ดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันยินดี ตลอดเวลาก็รู้ดี ว่ามีแต่ฉัน ที่ยังคงรั้งและฝืนดึงดั ทุกอย่างเอาไว้ แต่มันก็แพ้ความรักผูกพัน ที่เธอทุ่มเทให้เขาคนใหม่ต้องขอบใจให้เธอไปกับเขา ไม่เป็นไร จัดให้เธอตามคำขอ ขอบคุณครับ